สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเสียงครับสวัสดี
ครับครับครับ
สวัสดีค่
ครับ
เจริญลูกหลานทุกคน
ะ
สาธุสาธุครับ
คุณพ่อเสียงหรือว่าอาจารย์เสียงเนาะครับผมเนาะ
ครับ อาจารย์เสียงหวยเด็ดครับ
อาจารย์เสียงหวยเด็ดค่ะท่านผู้
ครับผม
ส่วนมากอาจารย์ได้กับความฝันบ่ครับที่เลขที่เคยโชคดีมา
ชม
ฝันทั้งเทื่อก็ฝันว่าผีมาบอกทั้งเทื่อก็ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางทั้งเทื่อก็ฝันว่าคนตายแต่เก่าๆคน
ครับ
ผู้เมื่อเนี่ยอายุหลายแล้วฝันเกี่ยวแต่พวกหมู่พวกตายไป
อืม
ก็บอกมาหยังนี่ล่ะบอกเลขบอกหวย
ค่ะ
ฝันแต่ว่าเมื่อนี่ไปงานศพของหลานมา
ไปงานศพของหลาน
มันผูกข้อตาย
ว้าย
ห้วย
อืม
มันผูกข้อตาย
สั่งว่าเนาะ
พ่อตาย
ไปผูกข้อตายแต่ไปผูกข้อตายมาแต่เพิ่นไปเฮ็ดบุญน้ำมันอีกนานเหมือนก็เลยไอ้จำมาเป็นไปงานศพเธอมาซะ
โอ้ โอ้ไปมามือไม่นี่
พอเธอมาเดี๋ยวนี้แกเขาโอ้เฮ็ดอิหยังให้เธอ
โอ้ครับ ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้
ฝัน
เอาเสียใจนำครับ ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆ
บาดนี้
เสียใจนำเด้อพ่อ
นะครับเนาะ
ไปแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวเธอเนี่ยฝันเกี่ยวก็ได้ไปงานศพของเธอ ไปงานของเธอเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเธอ มาบอกเด็ก
ครับ
หมอเนี่ยหมอตายผูกข้อตายนี่นะตายอยู่ข้างเฮือน
ครับ
เป็นผู้ชายที่บอกครับ
ผู้ชาย
ค่ะ
ฝันว่าเธอว่าบอกเด็กบอกหยังของตะกี้ก็อยู่น้ำกันกับเธออยู่น้ำกันกินสุขกินยินน้ำกัน
ครับ
วันเธอมาตายอายุเธอนั่น40 ปี
40 ปี
40 ปี
ครับ
อายุเธอนั่น
อายุยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ
บาดนี่แต่ว่าเธอบอกนั่น ว่า397
บอก
สาม
397
397
397เธอบอกว่า397แต่ว่าไอ้เรียกว่านั่น44
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้าน
บ้านเรียก 44แม่นที่ผูกข้อ
ที่ผูกข้อตายใส่นั่น ครับ
อืม
ตายใส่
บ้านเลขที่
เดี๋ยวเธอบอกเจ้าที่
44 ค่ะพี่น้อง
พอล่วงเจ้าซื้อรถเด้อมันสิออกนี่ล่ะคอยสิบอกเจ้า คอยสิบ่มาอีกแล้วว่าซั่น
อ๋อ
397 ครับ FC อายุ 40 ปี
ครับ 397ว่าเธอ397ว่าก็บอกแล้วก็ สิลูกเลยได้ลูกไปเข้าห้องน้ำมานอนอีก
ครับ
มานอนเสือไปอีกคือยัง ก็คือมันนี่ละอีก
ครับ
พอล่วงซื้อเพิ่มมาอีกแล้วว่าซั่น743 แม่น
743 อืม มันก็เป็นเลขสลับกันนิดนึง
743ตัวได้ห่วยก็ได้ชื่อได้กูสิชื่อได้บ่743ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
แต่ของได้ลูกพอดีลูกไปหากินกาแฟไปต้มน้ำร้อนก็ได้เว้ากับแม่หวานเมื่อคืนก็ฝันว่าหลานมาบอกเด็กตื่นมาก็เลยไปงานของเธอเนี่ยมันเกี่ยวแก่กับที่เว้าเรื่องมันบ่ว่าไปงานไอ้ศพมันนี่
ค่ะ
อื
ค่ะ
มันมาบอกเด็กก็ได้ไปงานเพิ่นพอจะมาเดี๋ยวนี้
ม
ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้ครับ
คือเขาก็บอกกันสุดได้แล้วเด็กม่วนนี่
ครับ
เขาเจ้าสิบ่โสกันพอแรงบ่คะพ่ออยู่งาน
ว่า โตกันอยู่ โตก็เด็กม่วนเนี่ยแต่ว่าแต่ของก็ได้ชื่อเอาหวยมาหันมาเบิ่งลอตเตอรี่
อืม
มาหอดมันเปิดเบิดแต่ว่าขายลอตเตอรี่หั่น
ครับ
ก็เรื่องบ่ได้แล้วมันเขาว่าขายสองคนก็เรื่องบ่ได้ยักโตว่าเสียวม่วนนี่ล่ะ
อืม
แสดงว่าเลขดังแฮงเขาเจ้าเอาเบิดแล้วเนาะ
เออดีละเด็กดีละเสื่องเบิ่งม่วนนี่สิไปซื้อเบิ่งอยู่
ค่ะ
ครับ
เออจักใบสองใบเบิ่งหรือคามันโศกหรือคาเพื่อไม่โศกให้ลาบ
อื
ค่ะ
เออ
ม
มันผูกข้อตายอยู่มันก็นี่ล่ะ40ปีเรียกว่าเรียกว่านั่น44เรียกว่าเฮือนเธอ
บ้านเลขที่44ครับ
แม่น นี่ล่ะนี่ล่ะ แต่ว่าเธอบอกกัน3 397แล้วก็ฝันไปอีกข้าวนึง บาดนี้ก็มา743ห่วยมันจะวนแต่อีก3เป็น7อยู่นี่ตัวนี่ตัวเป็นว่าเรื่อง
โอ้ ครับ <laughs> เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะครับ
คือสิแม่นคือสิแม่น
ครับผมอุ้ยพอเสียงสุดยอดครับ FC เนาะ
สิล่ะ
อืม
ความ
อ่ะไปถามมึงอีกบาทนะครับผมแม่น
ความฝันเนาะความฝันกับ ฝันเห็นเพิ่งตายไปสดๆร้อนๆนี่แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นเขาผูกคอ้ตาย
โอ แต่ที่ตนเพิ่นเนาะพ่อเนาะยัง
ครับ
แม่น
อายุน้อยแสดงว่า
แม่น
เพิ่นก็อยากให้โชคพ่ออยู่เป็นลูกเป็นหลานบ่พ่อ
สิแม่นตัวของลูกหลานเจ้าของนี่ได้
ลูกหลานแท้ๆบ่คะคุณพ่อ
แม่นแม่น
โอ
แต่พ่อแต่แม่เขาเป็นพี่เป็นน้องกันอ้ายน้องพ่อแต่พ่อแต่แม่
้ ค่ะ อันเพิ่นเสียได้จักมื้อแล้วค่ะพ่อ
เพิ่นเสียมาก็ บ่ทันถึงดอกเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำนะ
โอ้
นี่อยู่บ้านกะเหลืองนี่ได้บ่ได้ไกลได้ไกลหยัง
ฝันเห็นเพิ่นแม่นบ่
ฮะ
ฝันเห็นเพิ่นคักๆนี่
ฝันเห็นก็คักเนี่ย
เพิ่นบอก
มันบ่ทันมีเมียดอกหมอนี่เธอบ่ทันได้ลูกได้เมียดอก
ค่ะ
แต่เป็นคนมีฐานะดีแน่มีงัวมีควายจักหน่อย
ค่ะ
เอองัวใหญ่เขาไหมงัวใหญ่เธอซื้องัวใหญ่งัวใหญ่ตัวละแสนสองแสนก็เธอน่ะซื้อก่อนหมู่บ้านนั่น
อืม
ใหญ่เธอตายไปเดี๋ยวสิมันจังได๋นำมา
ค่ะ
แต่ก่อนที่เรายังมีชีวิตนี่เรามักเป็นคนเล่น
เอามักโชคบ่หั้นนะ
เลขเล่นเบอร์บ่
มันก็เด่นอยู่เนี่ยก็ซื้อ
เราก็มักคือกัน
อืม
ก็มักอยู่มักอยู่
อืม
ค่ะ
มักซื้อเรียกซื้อหวย
แสดงว่าเราไปเบิ่งกองสลากมาให้แล้วนี่เนาะ
สิมักซื้อเรียกซื้อหวยอยู่หมอนี่ก็ได้
อื ม
บ้านเลขที่มันเท่าไดก็พอ
44
บ้านเลขที่44เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ 44
44
เออ
อืม
อายุเพิ่น
แต่อายุมันน่ะ40
อายุ40
อายุ 40
แม่น
แอดมินเฮากำลังจดใส่กระดาษเพื่อว่าจะให้พี่ให้น้องยก
เอา
เอาเพื่อว่าจะให้พี่ให้น้องอันแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ที่เดียวที่เดียว เธอบอกก็คือเว้าฟังนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นสิเสียชีวิตไปนั่นเคยมาหาพ่อเสี่ยงจักเทื่อบ่ครับ
บ่เคยหากันจักเทื่อแต่ว่าผมแต่กี้ผมอยู่หันนำกันกับมัน
อืมเพิ่งมามื้อนี้มื้อแรกครั้งแรก
พ่อใหญ่นั่นเคยไปอยู่นำมันอยู่บ้านกะเหลืองอยู่นำกันพี่
ครับ
ค่ะ
น้องกันไปซื้อดิน ของลุงมันนั่นน่ะไปซื้อที่อยู่หั่น
บ่ในความฝันที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วนั่นบ่เคยมาหาพ่อเสี่ยงจักเทื่อแม่น
ค่ะ
บ่ที่แต่หวยมื้อนี่ที่
บ่ เป
ฝัน็
นมื้อแรกครั้งแรก
แม่นฝัน
แล้วเพิ่นว่าสิบ่มาอีก
แม่นว่าพวกกูข่อยเอามาอีกแล้วก็สิบอกเจ้าห่วย
อืมบ่แน่เด้เนาะเจ้เนาะ
ตรงนี้คืนโอ้ เอ้ากูเดี๋ยวปวดเนี่ยก็ผีกับสางแท้มันก็เปลว
เพิ่นว่าจั่งใดก็ข้อยสิบอกเจ้าว่าติ
ก็สิบอกเจ้าเด้อผู้ลูกซื้อเอาโลดเด็กว่าซั่น
ซื้อเอาโลด
อืม
เออเนี่ย
ตัวใดก็พ่อ
เออ
ย้ำตัวเลขให้ FC ฟังแหน่จ้ะ
ย้ำตัวเลขให้ฟังหน่อยครับผม
แม่พ่อเพิ่นบอกว่าตัวใด
เพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ไอ้ <coughs> 743
743
9397
397
397
เออกายุเธอ
อายุ
ค่ะ
40เด็กว่านอยู่น่ะ44เด็ก
40
ค่ะพ่อ
ว่านเธอผูกคอตายใส่น่ะ
อายุ40บ้านเลขที่ 44
อายุ 44 44
อืม
397 743ครับผมเนาะ
แม่ แม่ นี่ละลองเบิ่งเรื่องเบิ่ง เกิดมันโศกมันลาบ
แม่นอยู่ครับ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าผีผูกคอตายแล้ว
อ่ะแอดมินของเฮาเขียนแล้วหรือยัง
เขามาให้โชคบอกฝันเนาะพี่น้องเนาะบอกอยู่ในฝันนะคะ
ผีผูกคอตายเพิ่นมาบอกแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
แม่น
ค่ะ
บักผูกคอตายมาบอก
ค่ะ
เอาให้พอเสี่ยงเพิ่น ยกให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งแหน่
ครับ
นี่ครับผมตัวเลขของ เพิ่นชื่อหยังก็พอบ่ได้ถามชื่อเนาะ
บักจอยเขาเอิ้นจอย
โอ้
จอยชื่อจอย
ตัวเลขของนักจอยเนาะครับผมเนาะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นสิ
จอยจอย แม่น
คล้ายๆว่าเพิ่นสิบ่มาอีกแล้วว่าซั่นบอก
เพิ่นออกมาอีกแล้ว
พ่อเสี่ยงว่าบ่มาอีกแล้ว
ผมว่าอยู่มันตายแล้วมันสิบ่มาดอกเว้ย
ให้เจ้าซื้อเอาโลด
เออ
397 743 40นี่เป็นอายุเพิ่น
แม่น แม่น ครับ
44นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะครับผมเนาะไผมักตัวใดชุดใดก็ลองไปพิจารณาเอาเองพอเที่ยงกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของงวดวันที่16กันยายนครับผมให้สุขๆหวานๆกันสุขทุกคน
แม่นแม่นแม่น แม่น เออ ครับ
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะพ่อจะได้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางเนาะพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
เนาะ
ขอบคุณครับคุณ
เจริญเจริญ
FC เข้ามา
พ่อ
เดี๋ยวจะฝากด้วยพอเที่ยงแป๊บนึง
ก็ให้โชคให้มานอ่ะเดี๋ยว ลืมพี่น้องลืมเอาตัวเลขให้เบิ่งเห็นบ่ชัดนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชม
อ่ะ
397 743 4044ครับผมเนาะเพิ่นมาบอกนั่น397กับ743 อายุเพิ่น40ปีบ้านเลขที่44เนาะเอาท่านผู้ชมมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองพอเที่ยงกับติดตามให้ครับ
ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง
ให้เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไผมักกะจัดขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานบ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะตัวเลขของคุณ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นตัวเลขของพ่อเซียงนะคะผีตายโหงมาบอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่ สนใจนะคะอยากได้ของดีของปู่ศิลานะคะเดี๋ยวแอดจะเอาของดีให้ FC นะคะได้เบิ่งกันเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเทื่อท่านผู้ชมอยากได้นะคะของดีนะคะผู้ใดยังบ่มีโชคลาภนะคะ ดวงบ่ดีการงานการเงินค้าขายยังบ่ร่ำบ่รวยนะคะสามารถทักแชท add ไลน์มาได้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ